สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Le Mans Ultimate กันอีกครั้ง ในวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามสปาฟรังโกชองนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มากับรถ Chevrolet Corvette Z06 ในรอบนี้นะครับ รอบนี้จะเป็น Endurance เนาะ 40 นาทีนะครับ เป็น Endurance สั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Fix Setup เนาะ เป็น Daily Race นะครับ มา ในรอบนี้นะครับก็สตาร์ทอันดับที่ 3 นะครับ ที่ 2 เป็น Porsche ที่ 1 เป็น McLaren นะครับ เรามาดูกันว่าตอนออกสตาร์ทจะเป็นยังไง ไปครับธงเขียวครับลุยกัน ไปไปไป สนามสปานี่ในโค้งแรกก็จะต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ก็ เว้นระยะห่างด้วยนะ ต้องพยายามเว้นระยะห่างเผื่อให้รถ hypercar ด้วยนะครับ แล้วก็รถ GT ด้วยกันเองนะครับ เรามาดูจังหวะออกครับ โอ้โห oversteer ไปนิดนึงครับ แล้วจังหวะนี้ปอร์เช่กำลังพยายามจะไล่ตามแมคลาเรนนะครับ เป็นแมคลาเรนที่ออกนำไปก่อนครับตอนนี้ แล้วมีปอร์เช่ครับที่ขับตามหลังมา แล้วขึ้น Eau Rouge มาครับ เกือบไปฮะโอ้ แล้วมีคันหลุดไปแล้วคันหนึ่งครับ น่าจะเป็นผลมาจาก Dirty Air นะครับ เมื่อกี้ slipstream ตามมาแล้ว โอ้โห เจอ Dirty Air ครับ รถก็เลยหมุนไปเรียบร้อย Corvette ไปแล้วครับ แล้วแซงปอร์เช่ขึ้นมาตรงทางตรง Kemmel Straight มาถึงตรง Lescombes ตรงนี้เป็น sector 2นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ ความเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือ sector ที่จะต้องใช้ ความเร็วในการที่จะเข้าตามคันหน้านะครับ โอ้ แล้วมี incident ครับ โอ้โห แล้ว Cadillac ไปแล้วครับ เรียบร้อย Cadillac ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้เปิดมาก็ถือว่าเปิดมาดีนะ ในช่วงต้น race นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็พยายามไล่ตามแมคลาเรนไปก่อนนะครับ สนามนี้นี่ก็เป็นสนามที่ผมว่าตอนแรกจากที่ผมคิดไว้นะ ว่าจะเป็นสนามที่จะไม่ยากขนาดนั้น แต่พอมาเล่นจริงๆก็ แอบยากระดับหนึ่งนะ เพราะว่าสนามนี้มันต้องเข้าโค้งเยอะนะ ผ่านรอบแรกมาครับ เรามาดูกันในรอบที่ 2 ตอนนี้ข้างหลังเหมือนจะมีรถ hypercar คันหนึ่งโอ้แล้วเหมือนจะมีธงเหลืองครับข้างหน้า เรามาดูกันครับ ในรอบแรกเราเป็นม่วงหมดเลยนะครับ แต่ผมว่าคันหน้าน่าจะเร็ว โอ้แล้วเหมือนจะเป็นรถปอร์เช่ครับที่เกิดรถหมุน เรามาดูกันครับ แล้วตอนนี้ครับปอร์เช่ก็ขอทางขึ้น Eau Rouge นะครับ ตรง Eau Rouge นี่จริงๆ สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรา slipstream ก็คือเราต้องพยายามระวัง dirty air ด้วยนะครับ เวลาเราอยู่ใกล้ๆ อันนี้สังเกตที่ผมไม่รถหมุนนี่เป็นเพราะว่าผมยังห่างจากคันหน้าอยู่นะครับ ถือว่าแมคลาเรนนี่คนนี้ก็ขับเร็วนะครับ ผมเองก็ขับเร็วนะ สนามนี้นะครับ เสียง Corvette นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนรอบแรก ๆ เลยที่ผมขับ Corvette จริงๆ จังๆนะครับ คือเป็นเครื่อง V8 นะ อันนี้ เป็นเครื่อง V8 เสียงค่อนข้างจะดุดันใช้ได้เลยนะครับ เสียงเพราะมากคันนี้ นะครับ ตามไปครับ ด้านหน้านี่จะต้องเลี้ยวลงเนิน สนามนี้นี่ขึ้นเนินลงเนินเยอะนะ รอบนี้ขับก็จะต้องพยายามระวังระวังนิดนึง ที่3ครับตอนนี้เป็นปอร์เช่ที่4เป็นแมคลาเรน คือผมว่าสนามเนี้ยตอนแรกคือที่ผมเล่นไปผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังพอแบบ ขับง่ายนะแต่พอจะขับให้เร็วจริงๆก็ยากอยู่อะ คือมันเป็นสนามที่แบบ ตอนแรกผมจะพยายามขับให้เร็วเหมือนคนอื่นเขาแต่ทำไมมันยากๆจัง <laughs> ตอนนี้ไล่ตามไปก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับจะยังไม่สามารถแซงได้อะไรนะในรอบนี้ก็ ถือว่า ยังเปิดมาก็ขับกันแบบ safe ๆกันก่อนนะ ยังไม่สามารถที่จะแซงเขาได้นะครับยังไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้ มาดูกันในรอบที่6รอบนี้ก็ยังไล่ตามแมคลาเรนอยู่นะครับตอนนี้คือยังแซงไม่ได้เหมือนเดิมเลยตอนนี้ก็คือพยายามรักษาอันดับที่2เอาไว้นะตอนนี้พยายามอยู่ช่วงที่1ที่2เอาไว้ให้ได้นะครับ มาครับถึงบาชิมอครับเข้าไปเลยอันนี้แฟดไปเลยฮะ แล้วพยายาม slipstream มาครับแต่ตรงนี้จะต้องเบรกตรง100 เมตรเหยียบเข้ามาครับชึบชึบเกียร์1มาขึ้น bus stop chicane ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเนินด้วยนะตรง bus stop chicane เนี่ยนะครับ มาครับแล้วมาดีครับในรอบนี้ เข้าสู่รอบที่7เดี๋ยวรอบนี้ผมจะต้องเข้า pit นะครับ อันนี้ผมขอตัดแบบสั้นๆแล้วกันเนาะแบบเป็นให้ดูแบบบางช่วงแล้วกันนะเพราะว่าด้วยความที่สนามนี้มันค่อนข้างจะยาวนะครับประมาณ2นาทีได้ นะครับแล้วตอนนี้ก็พยายามจะเจาะหลังเขาติดนะครับแต่ก็ยังแซงไม่ได้ แต่นาขึ้นเออรูทเหมือนเดิมครับในรอบนี้รถ Hypercar ก็จะมาถึงเราแล้วนะครับ ในรอบนี้คือมาถึงเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือขับก็จะต้องพยายามเปิดทางให้ Hypercar แต่ตอนนี้ครับยังไม่สามารถที่จะแซงได้ตอนนี้คือต้องพยายามตามเขาไปก่อน เหมือนจะแซงยากเลยนะคนนี้เพราะว่าคนนี้เขาขับเร็วนะครับ รู้สึกเหมือนจอยพวงมาลัยนี่จะเร็วกว่า controller ด้วยนะ จากเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ แต่เหมือนบางทีเขาก็สามารถทำข้อผิดพลาดได้นะถ้าเขาแบบคุมรถไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูกัน แล้วขึ้น curve มาครับออกมาเมดี้มา ด้านหน้าก็เป็นลงเนินครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บเกียร์2มา อันนี้ก็ตัดแล้วกันเนาะเหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็พยายามดูผมไล่ประทะไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีรถมาถึงนะ ตอนนี้ข้างหลังห่างมาประมาณ 3.1 วินะ ผ่านมา7รอบเป็น3วิ ถือว่าตอนนี้ก็ยังทิ้งห่างจากที่3อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีอะไรมากแล้วตอนนี้ครับ ในส่วนของ Hypercar ระยะห่าง6วิ อันนี้ผมคาดว่าน่าจะถึงตรงประมาณ sector 3ได้นะหลังจากที่ออกตรงสเต็ปล็อตนะครับก็จะ มาถึงเรียบร้อยนั้นในส่วนของรถ Hypercar ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะไล่แซงพวกรถ GT ให้หมดนะครับ ผมว่าจริงๆการที่เราแซงรถ GT หมดได้มันก็ดีนะมันจะทำให้ถนนโล่งนะครับ ตอนเวลามีรถ GT นี่คือแบบโอ้โหแซงยากมากนะครับสำหรับรถ Hypercar ตอนแรกสปาผมก็นึกว่าจะแซงง่ายนะที่ไหนได้ไม่เลยนะครับ สปานี่เป็นสนามที่แซงยากนะ โค้งแบบความเร็วสูงก็มีเยอะนะที่จริงอ่ะแล้วมาแล้วครับในส่วนของรถ Hypercar แล้วจังหวะนี้ครับโอ้ยังแซงไม่ได้ครับตรงนี้ต้องพยายามเปิดให้รถ GT ไล่ปะทะกันนิดนึง แล้วยังไงครับในส่วนของอัลพีนกับปอร์เช่ครับโอ้แล้วเป็นปอร์เช่ครับที่ขึ้นนำไปได้ก่อน ขึ้นนำได้ใช่ไหมแล้วผมขอเข้า pit ก่อนละกันเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเจอพวกรถ Hypercar มาครับ แล้วขออนุญาตเข้า pit ก่อนเลยละกันขอเปลี่ยนยางก่อน มา อันนี้เอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนดิอันนี้ผม เติมแค่เฉพาะน้ำมันกับ Energy นะครับเพราะว่า ยางมันมีแค่เซตเดียวนะผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เติม28วินะครับในรอบนี้ ในตอนนี้นะครับผมจะต้องออก pit แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเติม Energy กับน้ำมันเสร็จอ้าว ปอมป้า report เฉยอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับทางฝั่งของแมคลาเรนที่อยู่ที่1อ้าวแล้วเรียบร้อยครับแล้ว DNF ไปโอ้ เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับทางฝั่งของแมคลาเรนเรามาดูทางฝั่งของ replay นี้กันบ้างนะครับรอบนี้เป็นทางฝั่งของโจฮานนะครับจะพยายามขึ้นเออร์รูครับแล้วโอ้โห แล้วมาจากลายนอกแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับปีกหักคือจบกันเลยแบบนี้ เมื่อกี้เห็นชัดเจนมากเลยนะครับคือแมคลาเรนเนี่ยพยายามจะขึ้นเออร์รูนะครับแล้วคาดิแลกเนี่ยมาจากลายนอกนะครับก็ชนทีเดียวนี่คือปีกหักเลยนะครับ downforce หลังหายโอ้โห ผมว่าตรงโค้งเออร์รูนี่เป็นโค้งที่แซงได้นะสำหรับรถ Hypercar แต่ผมว่าต้องพยายามเผื่อ space ให้รถ GT เขาขึ้นหน่อยนะเพราะว่า รถเขาขึ้นช้านะครับในส่วนของ Hypercar มันขึ้นเร็วอันนี้คือ ผมว่าอันเนี้ยคาดิแลกผิดเต็มๆนะครับในส่วนของตัวคลิปเมื่อกี้นะครับ อันเมื่อกี้เป็นคลิปที่ผมอัดมาหลังไมค์นะโอ้โห ผมว่าโดน report แน่ๆฮะ แต่ผมว่า report ไปผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดการไหมนะ โหเมื่อกี้คือจบกันเลยครับสำหรับฝั่งของแมคลาเรนฮะโอ้ที่หนึ่งคือหายไปกับตาเลยครับเมื่อกี้จากที่ตอนแรกได้ไล่ปะทะกันตึงๆอยู่ประมาณ7รอบรอบนี้คือหายไปเลยนะครับ ก็กลายเป็นว่ารอบนี้ผมก็ขึ้นมาเป็นที่1นะครับในรอบนี้นะ โอ้ยแล้วติดตรง curve ไปนิดนึง หลุดขอบไปนิดนึงนะ และด้านหน้าครับเป็น Ford Mustang อันนี้เหมือนจะเป็นรถที่จะโดนน็อกรอบนะครับในส่วนของ Ford Mustang ครับยังไง โอ้แล้วพยายามจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถปัดไปนิดนึงครับ จริงๆตรงนี้เขาน่าจะต้องเปิดทางให้ตั้งแต่แรกๆแล้วนะแต่ว่าเขาดันไม่เปิดเฉยอะและรอบนี้เราก็แซงมาได้ครับ รอบนี้เป็นรอบที่10รอบต่อไปจะเป็นรอบที่11นะครับเรามีเฟอร์รารี่มาแซงครับต่อหน้าเลยตรงนี้เป็นรถ Hypercar และตอนนี้ครับที่1เข้า pit เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ถือว่าน่าจะขึ้นที่1แล้วนะครับ เพราะว่าระยะห่างตอนนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ Energy ก็เหลือประมาณ 71% แล้ว มาโอ้แล้วมี Ferrari มาอีกคันหนึ่งเป็นคันสีเหลืองนะครับ ยังไงครับ Ferrari อันนี้ก็ผมจะพยายามให้เขาออกขวาไปแล้วกันนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นแมคลาเรนนะที่ขึ้นมาอยู่ที่2นะครับ แล้วออก pit มาอันนี้ผมขึ้นที่1แน่ๆนะครับเพราะว่านี้เขาเพิ่งจะออก pit มาเลย แล้วขึ้นที่1ครับกลับมานำที่1เรียบร้อย เมื่อกี้นี่ตอนก่อนหน้านั้นนี่จริงๆผมว่าได้ตึงกว่านี้นะถ้า แมคลาเรนอีกคันหนึ่งเขาไม่โดนรถ hypercar ชนนะครับ โห ผมว่าถือว่าแบบซวยจริงๆนะครับสำหรับรถคันนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ รถอเมริกันด้วยกันด้วยนะครับ <laughs> Cadillac ก็มาจากอเมริกันนะครับที่ผมขับนี่ก็เป็น Corvette นะครับ แล้วผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับตัว Corvette นะครับทีม TF Sport นะสำหรับ Corvette คันนี้นะครับก็ชนะในสนามเปิดซีซั่นของปี 2025 คือที่กาตาร์นะครับเป็นที่1นะ แล้วก็ที่2ก็เป็น McLaren นะครับ ก็ถือว่าแสดงความยินดีกับทีม TF Sport ด้วยนะที่ชนะในสนามแรกนะครับที่กาตาร์ โอ้แล้วตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่1แล้วที่2เป็น McLaren ที่3เป็น Porsche ครับที่4ก็เป็น McLaren ตอนนี้เป็นรอบที่14โอ้แล้วข้างหลังมีเอาพีมาครับแล้วขอให้เขาแซงด้านขวาเรียบร้อย แซงด้านขวาไปข้างหลังมีคันนึงมานะครับ น่าจะเป็นโตโยต้ามั้ง ด้านหลังมีคันนึงมา ตอนขับ multi-class นี่ผมนึกว่าจะไม่ค่อยยากนะแต่ที่ไหนได้ผมว่า multi-class ยากจริงๆนะสนามนี้นะครับสนามสปา และสนามสปานี่ก็มีแต่โค้งที่เสี่ยงๆทั้งนั้นเลยต่อการที่จะทำให้รถชนกันได้นะครับ มาแล้วออกขวาไปครับทางฝั่งของ Porsche เรียบร้อย ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบังชิมอนโอ้โหแล้วระยะห่างตอนนี้นี่ก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้ผมว่าน่าจะได้โอ้แล้วเขาต้องออกจาก track ไปครับต้อง track limit ไปเพื่อที่จะแซงโอ้โห เรียกว่าผมก็ต้องรีบเขาก็ต้องรีบแล้วบ้านออกไปครับทางฝั่งของคาดิแลก แล้วเป็นปอร์เช่ครับที่นำคาดิแลกไปได้โอ้โห เมื่อกี้ผมก็ต้องรีบจริงๆนะไม่งั้น ก็คือแบบโดนข้างหลังตามเข้ามาใกล้ได้ง่ายนะครับ เรียบร้อย มาแล้วตอนนี้ครับเหลืออีกประมาณ2รอบดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้และด้านหลังครับมีเฟอร์รารี่มาอีกคันหนึ่ง ตอนนี้นี่คือจะเรียกสั้นๆว่าคืออยู่ในช่วงที่แบบกำลังนัวๆกันเลยนะในตอนนี้นะครับ มาแล้วตรงนี้ครับขอขึ้น Eau Rouge ก่อนละกันขอขึ้นก่อนละกัน เรียบร้อยโอ้แล้ว track limit ไปครับ แล้ว track limit ไปโดนไปเท่าไหร่เอ่ยโดนไป 2.5 ในรอบนี้เป็นรอบที่16โอ้แล้วมี hypercar มาอีกคันนึงครับ มี hypercar มาอีกคันนึงแล้วเขาจะเสียบไหม ยังไงครับโอ้แล้วเสียบเลยครับลายในโอ้ยแล้วชนหลังไปนิดนึงโอ้ย แล้วเสียบจากลายนอกมาโอ้โห เขารีบเราก็ต้องรีบ โอ้ยแล้วเกือบหลุดทางฝั่งของคาดิแลกนะครับแล้วตอนนี้ครับในส่วนของฝั่งแม็กลาเรนตอนนี้เข้ามาเป็นที่2แล้วนะครับซาโตชินะครับซาโตชินะ มาครับยังไงในส่วนของแม็กลาเรน ตอนนี้ก็พยายามจะกดดันผมนะตอนนี้ โอ้ เมื่อกี้นี่ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่เสียบนะดันเสียบเฉยโอ้โห แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่าผมต้องพยายามขับหนีเขาให้ได้ เหมือนเขาจะไม่ยอมให้ผมหนีไปง่ายๆเลยนะ แล้วตอนนี้เขาก็ slipstream ผมได้แล้วด้วย แล้วตรงนี้เบรกไปครับตรงเส้นขาว แต่สนามนี้ผมเองก็ถนัดอยู่แล้วนะเป็นสนามที่ผมก็ชอบดีมันขับสนุกอะนะครับ โอ้ แล้วตอนนี้ครับโดนกดดันมาแล้วครับทางฝั่งของแม็กลาเรน โอ้ย ดุดันจริงเลสนี้แหมคอเวตรู้สึกชอบนะผมมองว่ามันแบบมันดูขับสนุกดีอะเสียงเครื่องก็เพราะ ผมว่ารถอเมริกันเสียงเพราะแทบทุกคันจริงนะครับในเกมนี้ มาครับยังไงทางฝั่งของแมคลาเรนตอนนี้ก็ slipstream มา แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ผมได้นะตอนนี้เหลืออีกแค่รอบเดียวนะครับในส่วนของรอบต่อไป ด้านหน้าเป็น bus stop chicane มาเบรกครับ จืบเบรกลึกมาเลย ตรงนี้ผมกล้ามั่นใจมากที่จะเบรกลึกเพราะว่าด้วยความที่ชำนาญสนามด้วยระดับหนึ่ง มาแล้วต่อไปเป็นรอบสุดท้ายครับด้วยระยะห่าง 0.5 วิ โอ้ย เดือดจริงรอบนี้ incident เต็ม แหมมาแล้วตรงนี้เป็น hairpin ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แล้วเขาก็ยังไล่ไม่หยุด ตอนนี้ครับข้างหลังมา 3.4 วิแล้วโอ้โห ตอนนี้คือเริ่มมาใกล้จริงตอนนี้ทางฝั่งของ Hypercar เริ่มจะเข้ามาใกล้แล้ว มาครับยังไงขึ้น Eau Rouge มา ตรงนี้แมคลาเรนต้องระวังในส่วนของ Dirty Air ด้วยนะถ้าเขาไม่ระวัง Dirty Air ก็สามารถที่จะหลุดได้นะครับ ยังไงครับ Porsche Hypercar แล้วแซงไป น่าจะมีอีกคันหนึ่งมานะน่าจะเป็นโอ้ แล้วถึงทางโค้งพอดีโอ้โห อันนี้เขาก็ต้องรีบเหมือนกันนะเนี่ยยังไง ผมว่าเขาน่าจะไม่แซงนะโอ้แล้วแซงครับแล้วคุมรถไม่อยู่ โอ้ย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 โอ้โหปิด space อย่างนี้ แล้วแซงไปครับทางฝั่งของคาดิแลก แล้วเบรกมาครับลายใน นี่ไม่ให้เข้ามาหรอกลายในอ่ะยากไปหน่อยนะ <laughs> เมื่อกี้ลายผมดีด้วยนะ ลายดีทำให้เขาไม่สามารถที่จะแซงได้ ยังไงครับ คือแต่ละโค้งนี่ผมบอกได้เลยนะว่าโอ้โหแซงยากเหมือนกันนะสนามนี้ โอ้โห Hypercar นี่ก็รีบเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงครับตอนนี้ยังอยู่ใน sector 2นะ sector 2นี้ผมว่าน่าจะแซงยากสุดแล้วในสนามนี้เพราะว่าเป็น sector ที่มีแต่โค้ง และส่วนใหญ่โค้งนี่ก็ใกล้กับกำแพงหมดเลย <laughs> คือแทบจะทุกโค้งเลยนะที่จะใกล้กับกำแพงหมดอ่ะก็เลยทำให้เวลาเราขับต้องพยายามระวังรถหมุน โอ้แล้วมาอีกคันหนึ่งด้านหลังเป็น Ferrari Hypercar ยังไงครับออกตรง Campus to Stavelot มาครับคอเฟเรฮะตรงนี้เป็นทางตรง โอ้แล้วยังมาไม่ถึงเลยครับตอนนี้ผมว่าคงต้องรีบก่อนแล้วแหละ ยังไง โอ้แล้วเหมือนจะมาช้านิดนึง ยังไงครับแล้วไปลายนอกเลยไปลายนอกแล้วตอนนี้ผมก็ต้องเข้าโค้งมาโอ๊ยเหมือนจะบานไปนิดนึง เหมือนจะบานไปนิดนึงโอ้โหแล้วมีคาดิแลกมาอีกคันนึง แล้วเสียบมาเลยครับโอ้ยแล้วแม็กลาเรนเข้ามาใกล้อีก แล้วแต่เขาก็บานด้วยโอ้โห เกือบไปครับยังไงครับโอ้โหและที่หนึ่งฮะเรียบร้อย นัวจริงรอบสุดท้ายโอ้โห แล้วเหมือนเมื่อกี้คันเมื่อกี้น้ำมันจะหมดด้วยนะครับทางฝั่งของคาดิแลกสีแดงนะเมื่อกี้โอ้โห อย่างนัวเลยครับรอบนี้ ที่หนึ่งครับโอ้โห โอ้นัวจริงทุกคนรอบนี้ ว่ารอบนี้โคตรนัวเลย <laughs> รอบนี้อย่างนัวเลยสำหรับในส่วนของสนามสปานะครับโอ้โห นัวจริงรอบนี้ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้กับสนามสปานะครับ รอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะนัวจริงนะครับสำหรับในส่วนของที่1และที่2นะก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ